วันนี้ป้าชีจะชวนทำข้าวจี่นะคะ ประกอบไปด้วยข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็ไข่ค่ะ แล้วก็ปลาร้าสับ เติมน้ำปลานิดนึง เอาข้าวเหนียวออกมาปั้นค่ะ
บ่แม่น ลงกลางเนี่ย มันออกกลางเลย เขาออกมาน่ะ อยู่หยับๆ อยู่ วางไว้นี่เขาบ่ได้บอก
ปั้นให้มันเป็นแอ่งๆ เพราะว่าเราจะใส่อันนี้ค่ะ นี่ปลาร้าสับ หอมมาก ใส่ปลาร้าสับลงไป โอ้โห ดูดิ มันน่ากินมากเลยอะ กินก่อนได้ไหม อร่อย ก็จะได้ข้าวเหนียวห่อปลาร้าสับแบบนี้ ให้มันแบนๆ หน่อยเนาะ ทำให้มันแบนๆ แล้วเราก็จะเอาไปปิ้ง ปั้น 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 เอาเป็นรูปหัวใจดีกว่า รูปหัวใจ ได้ข้าวเหนียวรูปหัวใจแล้ว ระหว่างที่รอค่ะ มีอาการหิวเล็กน้อยถึงปานกลาง นี่เลย ปลาร้าสับด้วยค่ะ ว้าว
เขาบ่มาหาจักเทื่อดอก ว่าซั่น แล้วว่าน่ะ
สามเพลงเราค่อยประกาศ ไปเบิ่งโลด ไปจ้างเขาเฮ็ดเพลงสามเพลง
เพลงวีระใจดีหยังน่ะ
อันถ้าอารมณ์ดีนั่นให้ฟังทั้งแผ่น ถ้าประกาศปกตินั่นสามเพลง
ผู้ใหญ่วีระคนนี้กันวะ ที่ไปถ่ายรูปแล้วเด้อ
เดี๋ยว จี่ข้าวจี่ก่อน
เอามาให้ไปชิมหน่อย ร้อนๆ แม่จะกินได้ ถ้ามันเย็นแล้วแม่กินไม่ได้
เอาที่ใส่ปลาร้าไหม
เอาไข่นี่แหละ ปลาร้าแม่ก็อยากกินเยอะที่ไหนล่ะ
แม่เกสรมาขอเอาอันสวยงามให้แม่เกสรไปก่อน ร้อนร้อนร้อนเด้
มีไง
และนี่คือข้าวจี่ หน้าตาไหม้ๆของเรานี่เองนะคะ มาค่ะ มากินข้าวจี่กัน